สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี แฟนๆหวยไทยญ้อพารวยทุกท่านนะครับ ก็ คืนนี้มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับเนาะตามเวลาเดิมนะครับเนาะ ว่าแอดเลิกงานดึกนะครับเนาะก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ก็ แอดก็จะพยายามนะครับ ทำคลิปให้ลงให้ทุกวันนะครับ อย่างน้อยก็วันละคลิป2คลิปเนาะ เพื่อที่จะได้สรุปแนวทางให้สมาชิกไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเร็วๆนะครับเนาะ ก็ บางทีก็ทำเร็วมันก็มองข้ามเลขไปนะครับ มองข้ามตัวเลขเด่นไป เราก็อยาก ช่วงท้ายนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับเนาะก็ช่วงที่ชุดสรุปนะครับ ก็ อาจจะช้านิดนึงนะครับ อันนี้ก็ขอให้สมาชิกเข้าใจด้วยนะครับเนาะ เพราะว่าการทำงานของแอดก็ตอนนี้ก็ต้อง ทำเหมือนทำ2เท่านะครับ เพราะว่า ก็มีคนที่ เจ็บป่วยเนาะก็ตามสถานการณ์นะครับ ก็มีโควิดนะครับเนาะ ส่วนผมก็ ต้องตรวจนะครับ ตรวจ เนี่ยวันนี้ก็ตรวจนะครับ ตรวจอีกรอบหนึ่งแล้วก็ผลก็เป็นลบนะครับ ตรวจ ATK นะครับ ก็ที่ทำงานก็เจอไป2คนนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลน่าจะมารับไปแล้วนะครับเนาะ สำหรับที่ท่านที่นอนดึกนะครับ ก็คงจะได้ดูแนวทางเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ ที่รอดูรอชมนะครับเนาะ สำหรับ แนวทางบางแนวทางนะครับ ผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับ ก็ทำตามสูตรกันนะครับผิดถูกก็ว่ากันตามสูตรนะครับ อีกอย่างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางกันนะครับ ก็ขอ ทุกท่านนะครับ มารับ กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ กดถูกใจกด Subscribe นะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเนาะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับ เวลาแอดลงข้อมูลนะครับ เวลาผมลงข้อมูลเนาะจะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆนะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าท่านไม่กดรูปกระดิ่งนะครับ เวลาแอด ทำข้อมูลลงไปท่านก็มันจะไม่แจ้งเตือนท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าท่าน ท่านกดรูปกระดิ่งไว้นะครับ ก็เวลาลงข้อมูลนะครับ เวลาทางช่องไทยญ้อพารวยลงข้อมูลมันก็จะแจ้งเตือนท่านนะครับเนาะ นะครับ ก่อนที่จะไปดูแนวทางนะครับ มาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เนื้อหาในวิดีโอนี้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขจากสถิติย้อนหลัง ทุกแนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ เนาะ อ่ะนะครับสำหรับชุดนี้นะครับแอดจะลงเป็นคู่ดับนะครับคู่ดับไปกลับนะครับบนล่างแล้วก็ดับตรงๆบนล่างนะครับ รวมถึงนะครับ ดับ3ตัวบน6ประตูนะครับเนาะ ก็มี FC มีสมาชิกหลายๆท่านขอมานะครับเนาะก็แอดก็ลงให้นะครับ สำหรับพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะมาจับ2ตัวล่างตรงๆให้นะครับแล้วก็ ถ้ามีเวลาก็จะทำเป็น เทียบกับคู่โต๊ดให้เลยนะครับเนาะคู่โต๊ดชุดล่างนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้า07กับ05เนาะ อ่ะดูกันนะครับ ขอขยับก่อนเนาะ อ่ะนะครับ ก็มาดู ชุดแรกนะครับก็เป็นคู่ดับล่างไปกลับนะครับ คู่ดับล่างนั่นก็คือเป็นชุดที่ออกยากนะครับเนาะก็ อันนี้ก็เป็นตามสูตรนะครับเนาะ ผิดถูกก็ว่าตามสูตรนะครับ เพราะว่าสูตรมันมีเข้ามีหลุดนะครับก็ สถิตินะครับก็เป็น งวดนี้ก็เป็นงวดที่29นะครับเนาะ งวดที่29นะครับเดี๋ยวอาจจะเขียนไว้ข้างหลังเนาะก็อันนี้ก็จะเป็น27นะครับ28นะครับ29นะครับงวดนะครับ สถิตินะครับ เนาะ ก็จะผิดไปอยู่ ชุดนี้น่าจะผิดไป4ครั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะก็ แอดก็เอาย้อนหลังมาให้ดูแค่งวดถึงงวด57นะครับเพราะว่าถ้าจะเอามานั่งคัดลอกนี่ก็คงจะยาวนะครับเนาะก็เอามาให้ดูแค่2งวดนะครับรวมถึงงวดปัจจุบันเนาะ อ่ะมาดูนะครับ งวดที่ออก57นะครับดับ2ตัวล่างไปกลับนะครับก็ชุดแรกนะครับที่ดับก็จะเป็น41นะครับ4114นะครับ5225นะครับ6336นะครับ7447นะครับ8558นะครับ9669นะครับ0770นะครับ1882เอ้ย1881นะครับ แล้วก็2992นะครับ ผลออกนะครับผลออก57นะครับ ผลออก57เนาะตอนนี้ก็ดับผ่านนะครับดับผ่านเนาะ มาดูงวด ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับงวดวันที่1มีนาเนาะ ชุดแรกนะครับก็จะดับ68นะครับ68อย่าลืมนะครับว่าเป็น86ด้วยเนาะดับตัวกลับด้วยนะครับ79นะครับ80นะครับ91 02นะครับ13 24นะครับ35 46นะครับผลออกนะครับ07เนาะอันนี้ก็ดับผ่านนะครับ ผลออก07นะครับเนาะ อ่ะ อันนี้นะครับมาดูงวดวันที่16มีนาคมนี้นะครับ16มีนา2565นะครับเนาะ ก็ดับชุดแรกนะครับก็เป็นดับ1881นะครับ ดับ ชุดที่2ก็2992นะครับ ชุดที่3ก็3003นะครับ ชุดที่4ก็เป็น4114นะครับ ชุดที่5ก็เป็น5225นะครับ ชุดที่3ชุดที่6นะครับก็จะเป็น6336นะครับ ชุดที่7ก็เป็น7448 7447นะครับ แล้วก็มา8558นะครับแล้วก็มา9669นะครับอันนี้รอผลนะครับเนาะ รอผลเนาะ สำหรับสูตรนะครับสูตรเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ สูตรก็จะเป็น นี่นะครับ ตัวแรกนะครับเป็นหลักสิบนะครับใช้หลักสิบเนาะก็จะเป็น อันนี้สูตรนะครับ ผมแจกสูตรเลยนะครับแล้วกันเนาะสูตรนะครับ ดูเนาะสูตรนะครับ ตัวหลักสิบนะครับหลักสิบที่ใช้เป็นเลขดับนะครับก็จะเป็น เราก็จะใช้10ล่างนะครับ นับเพิ่มแต้มนะครับจนชนผลออกที่ออก07นะครับเนาะ ก็ อย่างงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาออก07เนาะ ออก07นะครับ เราก็มานับ1เลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9กับ10มันก็ชน0นะครับเนาะ ส่วนตัวที่2นะครับตัวที่ข้างหลังเนาะก็ใช้หน่วยล่างนะครับนับเพิ่มจนชนนะครับ ก็ หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็จะเป็น07นะครับเนาะ เลข7นะครับก็มานับนะครับ8 9 10 11 12 13 14 15 16นะครับเนาะเนี่ยก็จะชน6แล้วก็เป็น7นะครับเนาะก็จะชนพอดีนะครับ อ่ะ ทันไหมครับอ่ะแคปเอานะครับเนาะแคปเอา 1 2 3ไปนะครับ ชุดต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่ดับล่างไปกับสูตร B นะครับเนาะ สูตร B นะครับ สูตรนี้นะครับก็ ดู อันนี้ผลงาน เดินดีนะครับชุดนี้ เนาะก็ สถิติก็27 28งวดนะครับก็เพิ่งหลุดไป2งวดเนาะ อ่ะมาดูนะครับย้อนมาให้ดูแค่งวด57นะครับ อันนี้ก็ดับไปกลับเหมือนกันนะครับ ชุดแรกนะครับก็ดับ23 29นะครับ20นะครับ39 30 90นะครับ ผลออก57นะครับนะผ่านเนาะ งวดที่มางวดที่1มีนาที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับก็ชุดดับคู่แรกนะครับก็จะเป็น45 54นะครับ46 64 47 74นะครับ56 65 57 75นะครับ67 76นะครับผลออก07นะครับเนาะ ผลออก07นะครับ งวดวันที่16มีนานี้นะครับ ชุดดับล่างไปกลับสูตร B นะครับก็จะเป็น ชุดแรกก็จะดับ09 90นะครับ06 60นะครับ07 70นะครับ96 69นะครับ97 79นะครับ67 76นะครับเนาะอันนี้รอผลนะครับเนาะ ส่วนชุดนี้นะครับแอดยังไม่ให้สูตรนะครับเนาะยังไม่แจกนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า สถิติมันเดินดีนะครับ หรือว่ายังไม่หลุดเนาะบางที ก็ แอดอาจจะพิจารณาแจกให้เนาะนะครับเนาะ อ่ะต่อไปนะครับแคปเอานะครับทันไหม อ่ะ1 2 3นะครับไปเนาะ อ่ะต่อไปนะครับ ก็เป็นดับ2ตัวบนไปกลับนะครับสูตร A นะครับเนาะ ก็ ย้อนมางวดที่ออก597นะครับ นี่นะครับ ตัวแรกนะครับ1991 2002นะครับ3113นะครับ4224นะครับ5335นะครับ6446นะครับ7557 8668นะครับ9779นะครับผลออก597นะครับอันนี้งวดนี้ผิดนะครับ นะ ผิดนะครับ ผิดก็ว่าตามผิดก็ว่าผิดนะครับไม่มีแก้นะครับผมไม่แก้ตัวเลขนะครับเนาะ อ่ะ งวดที่ออก905นะครับ ดับคู่แรกก็จะเป็น08นะครับ19 20นะครับ31 42นะครับ53 64 75 86นะครับผลออก905นะครับผ่านนะครับไม่มี05เนาะ ผ่านนะครับเนาะ งวดที่วันที่16มีนานี้นะครับที่จะถึงนี้นะครับ ก็ดับคู่แรกนะครับก็จะเป็น1661นะครับ2772นะครับ3883นะครับ4994นะครับแล้วก็5005 6116นะครับ7227นะครับ8338นะครับ9449นะครับอันนี้คือดับ คู่ดับ2ตัวบนนะครับเนาะ สูตรนะครับ สูตรก็จะใช้เหมือนกันกับดับ2ตัวล่างเมื่อกี้นะครับเนาะ แอดจะเขียนให้นะครับ ใช้10บนนะครับ นับเพิ่มนะครับ เพิ่มแต้มนะครับ จนชน ผลนะครับ ตัวหลักหน่วยก็จะเป็นหน่วยบนนะครับ นับเพิ่มนะครับ จนชนนะครับชนผลเหมือนกันนะครับเนาะนี่สูตรนะครับ สูตรอยู่ข้างล่างนะครับนะ หลัก10นะครับ10ก็เป็น0นะครับเราก็เอามานับ1เหมือนกันนะครับ10แล้วก็11นะครับเนี่ย0ก็คือหลักก็เป็น10นั่นแหละครับ0แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับก็มาชน9 9แล้วก็10เนี่ย เนาะ ส่วนตัวหลักหน่วยนะครับก็เอาหลักหน่วย5นี่นะครับ5นับเพิ่ม6 7 8 9 0 1 2 3 4นะครับ5อยู่นี่นะครับมาชนตัวนี้เนาะ อันนี้คือ คู่ดับ2ตัวบนไปกับสูตร A นะ แคปเอานะครับทันไหม1 2 3ไปนะครับไปต่อเนาะ อันนี้นะครับ คู่ดับ2ตัวบนไปกับสูตร B นะครับอันนี้ก็แอดยังไม่ให้สูตรนะครับเนาะ ก็ เอาแค่2สูตรนั้นไปก่อนนะครับ นะครับย้อนมาดูนะครับงวดที่ออก597นะครับเนาะ ก็ งวดนี้ก็ผิดนะครับงวดนี้ผิดนะครับ พอออก90พอชุดคู่ดับนะครับ9009นะครับ9779 9889นะครับ0770นะครับ0880นะครับ7887นะครับผลออก597 597อยู่นี่นะครับอันนี้คือผิดนะครับ ผิดคือผิดนะครับยอมรับผิดนะครับเนาะ งวดที่ออก905นะครับ เลขดับนะครับที่ได้เนาะก็เป็น89 86นะครับ87 96 97 67นะครับผลออก905นะครับไม่มี05เนาะอันนี้เราผ่านนะครับ โอเคนะครับเนาะ งวดวันที่16มีนาที่จะถึงนี้นะครับ ดับคู่แรกนะครับ90 94นะครับ95 04นะครับ05 45นะครับอันนี้รอผลนะครับเนาะ ทันไหมครับแคปเอานะ1 2 3ไป ต่อนะครับ อันนี้เป็นดับ2ตัวบน คู่ดับ นะครับคู่ดับก็คือ2ตัวบนล่างนะครับเนาะ ดับ2ตัวบนล่างนะครับตรงๆนะครับอันนี้คือดับตรงๆนะครับดับ2ตัวบนล่างนะ ส่วนสูตรนี้นะครับแอดยังไม่ให้นะครับเนาะเดี๋ยว ถ้างวดนี้ไม่หลุดนะครับเดี๋ยวงวดวันที่1 เมษาเดี๋ยวแอดแจกให้นะครับสูตรนี้เนาะ อ่ะมาดูนะครับ งวดที่ออก57งวดที่ออกนี่นะครับ597กับ57นี้เนาะ ก็ดับตรงๆนะครับ17นะครับชุดแรก26นะครับ35นะครับ44 53 62นะครับ71 80 99นะครับ2ตัวบน97นะครับ2ตัวล่าง57อันนี้ไม่มีนะครับไม่มีอยู่ในนี้นะครับถือว่าดับผ่านนะครับดับผ่านนะครับ ผ่านบนล่างเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับที่ออก905นะครับ905กับ07นะครับ คู่ดับชุดแรกนะครับก็จะเป็น06นะครับ15นะครับ24 33นะครับ42 51นะครับ60 79 88นะครับ ผลออกนะครับ2ตัวบนออก05นะครับ2ตัวล่างออก07นะครับ อันนี้ไม่มีนะครับอันนี้ดับผ่านนะครับผ่านทั้งบนทั้งล่างนะครับเนี่ย เนาะ งวดวันที่16มีนาที่จะถึงนี้นะครับ ดับคู่แรกนะครับดับตรงๆนะครับ14นะครับ23 32นะครับอันนี้คือเนี่ยเป็นไปกลับแล้วเนี่ยคือไม่มีแล้วนะครับเนาะ14แล้วก็41อยู่นี่นะครับเนี่ย50 69 78 87นะครับ96เนาะ อันนี้คือดับตรงๆนะครับอันนี้รอผลนะครับเนาะสำหรับชุด ดับ2ตัวบนตรงๆบนล่างนะครับเนาะดับ2ตัวตรงๆบนล่างนะครับ แคปเอานะครับ1 2 3ไปนะครับ มาชุดสุดท้ายนะครับเป็นชุดที่ FC ถามหากันนะครับเนาะ ดับ3ตัวบนนะครับ6ประตูนะครับอันนี้คือดับทุกประตูนะครับไม่มาไม่ออกนะครับ เนาะสถิตินะ แอดจำไม่ได้นะครับว่าสถิติมันกี่งวดนะครับเพราะแอดใช้มาก็ หลายปีแล้วนะครับเนาะก็เพิ่งหลุดไป3งวดนะครับเนาะที่จำได้นะครับเนาะ อย่างงวด ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับผลที่ออก905นะครับ ที่ดับนะครับ6ประตูก็จะมี646 700 870 957นะครับ042นะครับ146นะครับ250 375 402 542นะครับ696 755 820 902นะครับ092 1 200นะครับ320 452 597นะครับ618นะครับ739 850 971 092นะครับ113นะครับ234 355 476นะครับผลออกนะครับ905ดับผ่านนะครับอันนี้ผ่านนะ เนาะ นะครับเรามารอดูนะครับงวดนี้นะครับอันนี้งวดใหม่นะครับงวดวันที่16มีนาเนาะ ที่16มีนานะครับวันที่16นะครับ0365นะครับรอผลนะครับ ชุดนี้นะครับอันนี้นะครับ ดับชุดแรกตัวแรกนะครับก็จะเป็น095นะครับ194นะครับ203นะครับ323 455นะครับ590 649นะครับ703นะครับ873 950นะครับ045นะครับ149 253นะ378นะครับ405นะครับ545นะครับ699นะครับ758 823นะครับ905นะครับ026นะครับ147 268นะครับ389 400นะครับ521 642 763 885นะครับ อันนี้รอผลนะครับอันนี้คือ ดับ3ตัวบน6ประตูเลยนะครับเนาะโอกาสที่จะมาน้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวยังไงนะครับสูตรนี้นะครับแอดยังไม่ให้สูตรนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า มีสมาชิกขอมาเยอะๆแอดก็อาจจะให้นะครับเนาะก็เป็นสูตรดับนะครับ เนาะ อ่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหากท่านไหนถูกใจนะครับชอบใจนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กดแชร์ไปเยอะๆด้วยนะครับเนาะเพื่อจะได้ เอาไปแบ่งปันกับสมาชิกท่านอื่นๆนะครับสำหรับ สมาชิกคนอื่นๆที่ติดตามแนวทางหาแนวทางของ นามญ้ออินเตอร์อยู่นะครับก็แชร์ไปนะครับแล้วก็แจ้งฝากแจ้งเข้าไปด้วยว่า นามญ้ออินเตอร์ ไม่มีนะครับไม่มีแล้วไม่ใช้แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามี ของญ้ออินเตอร์ออกมาก็คืออันนั้นเป็นปลอมนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับผมมาใช้ในนามของไทยญ้อพารวยนะครับเนาะ อ่ะนะครับคลิปนี้ก็ใช้เวลาเยอะแล้วนะครับก็ สำหรับคืนนี้นะครับขอให้ทุกท่านฝันหลับฝันดีกันทุกคนนะครับถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ